เจอัน
เป็นจังไดทิพย์
ก็ตั้งแต่พัดมือรถ มาถมดิน
ค่ะ
ครับ
เขาไม่อยากเฮ็ดแนวอื่นเลย ซึ่งพ่อแม่พี่น้องซุ่มอยู่ในเฟซก็สิแปลกใจว่าข่อยหายหน้าหายตาไปไส จากผู้ที่ลงเฟซลงรูปหลานให้หมู่เบิ่ง
ครับ
เดี๋ยวจังไดเฮาจังเว้ากันเพราะว่าเพิ่นจุดธูปแล้วเบิดแล้ว
ครับผม
พาเพิ่นไหว้กัน
พี่น้อง
เอากันทีหลังเนาะครับเนาะ FC ครับได้เวลาแล้วบัดนี้
จังว่ากันเนาะเพิ่นจะมาแก้บนเด้อเพื่อนเด้อ ก็มารอว่า พิธีกรรมเพิ่นจะ ค่า FC เฮ็ดจังใด เนาะเพิ่นมาแก้บนพี่น้องวันนี้ มาแก้บนครับเนาะเพิ่นบนไว้
อิมินา สักกาเรนะพุทธังปูเชมิอิมินา สักกาเรนะธัมมังปูเชมิอิมินา สักกาเรนะ สังฆังปูเชมิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาติทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกสาติ ปะหุงสหัสสมาธินิมิตสาวุชันตังคริเมขลังอุทิตโกลชเสนามาลังทานาทิธรรมวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชัยมังคลานิ สาธุเด้อ สาธุ สาธุ บุญกุศลที่ข้าพเจ้ามี ข้าพเจ้าสร้าง บ่ว่าในชาติภพนี้ชาติภพที่แล้ว ขออุทิศให้แด่ท่านปู่ดำ เมื่อท่านได้รับแล้ว ขอให้ท่านไปเกิดในภพภูมิชาติใหม่ที่ดีๆ มีอาหารการกินที่อุดมสมบูรณ์ มีเสื้อผ้าเครื่องประดับที่สวยงาม มีที่พักอาศัยใหญ่โตระโหฐานสวยงาม ถ้าท่านมีทุกข์ ขอให้ท่านพ้นจากทุกข์ ถ้าท่านมีสุข ขอให้ท่านสุขยิ่งๆ ขึ้นไป และขอให้ท่าน มื้อนี้มารับเอาของเซ่นไหว้จากลูกหลานไทยนครพนม เอาบอกชื่อปู่ไปซะ ชื่อว่าจั่งใดแน่ผู้มาไหว้มาแก้มื้อนี้ ยายเอก็บอกชื่อบอกบ้าน บอกแนวที่ขอเพิ่นแล้วบอกแนวเอามาให้เพิ่นตามที่ขอ มีของยายสมคิดนะคะ หัวหมูหัวหนึ่ง ไก่สองโตค่ะ นั่น
นายสุบิน วงศ์คำแพง
เออ เว้าไป
หัวหมูสามหัว ไข่ 100
ฟอง กาซ่าเนาะค่ะ ชื่ออีหลีเพิ่นก็จำบ่ได้ จำได้แต่ชื่อเล่น ก็ถวายไข่ แล้วก็เฒ่าพ่อผู้เขียวค่ะ เฒ่าพ่อขายไส้กรอก ผู้เพิ่นเจ็บเพิ่นป่วยเพิ่นหัวใจเต้นแฮงนั่นล่ะ เพิ่นช่วงเพิ่นเซาซุมื้อนี้เพิ่นค้าขายดี มีโชคมีลาภซุมื้อเพิ่นก็เอาไข่มาต้อน เอาไส้กรอก เอาแจ่วบอง เอาแนวมาให้ต้อนพี่ต้อนน้องให้ทุกคนได้กินได้อยากเด้อปู่เด้อ เพิ่นบ่ได้มาด้วยตัวเอง ผู้ใดที่ฝากมาสู่ผู้สู่คนก็นำฮอดนำคุ้มนำกันให้เพิ่น มีโชคมีลาภอันใดก็จับค้อนใส่มือให้เพิ่น ผู้ที่มาเองได้นี่ก็เหลียวเบิ่งหน้าเอาโลดนี่ มีไผแน่
เหลียวเบิ่งเด้อปู่เอ้ย
ทางช่องเพิ่นหมู่นั่นล่ะ แล้วก็พ่อใหญ่แม่ใหญ่ผู้ที่เบิ่งผ่านทางช่องนำเด้อปู่เด้อ โชคลาภให้ฮอดสู่คู่สู่คน ทางช่องสาวเจี๊ยบพาเฮง มหาเฮงพารวย พอไสว พาเป็นเศรษฐีหมู่นี่
<laughs> สาธุ สาธุครับ
ให้สู่คู่สู่คน
เจี๊ยบเมี่ยงนอก
ได้โชคนะ บัดนี้ผู้เฒ่าแม่เว้าเอา เว้าเอา
ซั่นล่ะพี่น้องเนาะ ก็คือเพิ่นมาแก้บนเนาะ วันนี้แก้บนครับผมเนาะ ก็อนุโมทนานำกัน
ปู ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ
เอา ซั่นล่ะพี่น้องเนาะ ด้วยศรัทธาเนาะ มันดนมา มาแต่ไกลพี่น้องเนาะ นครพนมเนาะ มาแก้บนวันนี้ เป็นวันพระครับผมเนาะ
เนี่ยครับ ขอโชคขอลาภนำย่าครับพี่ครับ
นะอันนี้ก็คือบรรยากาศครับผมเนาะ เอาเดี๋ยวจังได้จังไปรอเบิ่งว่า
ฐานเอาครับอยู่ซี่
ย่าปู่ย่าเพิ่นสิ
แคปหน้าจอไว้แล้วก็ไปขออยู่บ้านเด้อครับเราเห็นตัวใด
ให้โชคบ่
เพิ่นปูเพิ่นที่ไหนจะเห็นตัวเลขขึ้นเลย แดงจึ้งครึ่งเลยครับพี่ครับ
ซองเอาพอไว้เนาะ
อืม
ซองเอา
อยู่องค์ปู่พี่น้อง
ดำปื้อปื้ออยู่
ตอนนี้บรรยากาศ
อืม
ตัวเลขดำๆแดงๆเด้อครับเด้อมีหมด
หัวหมู หลายหัวพี่น้อง ก็ไข่
ปูเพิ่นที่บวงอันมักไข่ เอาหัวหมูยังคือเป็นจังซี่
อืม
ซองหัวหมูบอกพ่อไว้
โอ้ยแต่ก่อนเนี่ยเคยเห็นเด้
โอ้เหล็กหาผู้ใดอยู่ต้นอยู่หมากแตงโมพุ่น
เฮ้
หืม
หน้ากลางกล้องมาหาเห่งเลย
โอ้ 225
หืม โอ
ที่เห็นแต่เลขหาที่เห็นแต่เลขหาเนี่ย
้
เอาครับพี่ครับตรงกับทะเบียนรถเลยนี่25
เอา หือ
ทะเบียนรถตัวไหนพ่อ
25 23
รถตัวไหนพ่อ
นั่นดิ
ทะเบียนรถนี่
เอาเป็นยังไง
คันนี้กับแม่นคันนั้นกับแม่นบ่
ทะเบียนรถตัวไหนพ่อ
เอาทะเบียนอะไร
ทะเบียนรถอ่ะ
เด็กน้อยชี้น่ะ
5123
โอ
เอา
้
นั่นเลยเรียกว่าพี่ซี่อัน
ก็มีในนี้อยู่แล้ว
นี้ 25พอดีนี่ไหม
โอ้
อ้าวบาทนี้มาโชคดีแต่บาทนี้เฮา
โอ
อันนะครับพี่ซี่ครับ51อยู่แต่
้
5123
งัวมี25พร้อมครับพี่ซี่ครับ
อื ม
51ออกไปแล้วก็เหลือ23พี่น้อง
เออ51ออกแล้วออกอีกได้อีก
อยู่แตงโมก็เหลือมี25เนาะแม่
โอ้
351 251มื้อนี้
ค่ะ
โอ
ได้ไปเบิดละ
้
ได้หลายตัวแล้วแม่มันยังไม่มีเงิน
อืม
เอา3ตัวนั่นละเอ้าอันเล็กเองคั่นนี่
มึงเรียกอะไร
นี่ไหม
ขึ้นหัวหมูบ่
เออนี่ไหม
ขึ้นหัวหมูได้เก็บ
หืม
เลขยังนี่เลขเจ็ดบ่
พี่น้อง
เอาอยู่แต่งมั่วเลยเห็นคักๆครับอีซี่ครับ
ไอ้เรื่องแตงโมแอดมินเก็บเลี้ยวไปหา
เออ
เมื่อเจอพ่อสบายเห็นสอง
เห็นสองใส่สองสะ25เลย
พี่น้องบรรยากาศนะ
จะเห็นบ่ ยาย
เป็น20
เห็น 20เท่ล่ะ
เฮ้ แม่เห็นอยู่ไสแม่
แม่เห็น20 บาท
หืม
203
203
203
เอาแม่พิมพ์เห็นแล้วแม่พิมพ์เห็นแล้วครับพี่ครับ เอาสอง
จังบ่อ้างกัน
เอา
ปะ
โอ้
203
203เอาอันนี้25เอา บาทนี้ FC จดไปเด้อแคปหน้าจอไว้ครับบ่ได้เขียนตัวเลขให้จดนำบ่ทันเนี่ย
อืม อืม
รถน้ำมัน พิจารณาเอาซองดูพี่น้อง
เอา
นะใครอยากขอโชคขอพรขอหมาน
ไปขึ้นเทิงบาทนี้
ไปใช่หรอ
ขึ้นเทิงตัวบาทนี้
อืม ไปเบิ่งบรรยากาศดูข้างบนเนาะเพิ่นจะขอยาให้ วันนี้ รอติดตามรับชมรับฟังนำกัน
เอาคันเพิ่นให้เรียกผู้เพิ่นสิเว้าว่าเด้
พี่น้องเนาะ เจ้ โอ้น้องเพิ่นแต่ว่า
เพิ่นสิว่าเพิ่นสิเว้าเลยแต่ถ้าคันไผบ่ถือผู้ไปคุ้มไปซื้อให้ยกให้ได้ก็บ่ถือ
โอ้
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น ให้นั่งหันหลัง
เตี๋ย
ไม่เล่นไม่เล่น
ไปนั่งมันก็เคียงมันคนอยู่จดคนอยู่มา
เออ
เมื่อกี้กะเอาแต่นั่งก่อนนั่งก่อน
เออนะน้อยๆเอาเป็นแล้วเดี๋ยวล่ะ
นั่งบ่เจ้าก็ได้เออนั่งเป็นนักเกียร์ต้องนั่งก็ดีก็
จังจัง
ตากล้องนั่งกับพี่น้อง
ปวดขาที่แต่กล้องอะไร
กล้องนั่งกับพี่น้องนะ
คนที่กราบเป็นว่าน้อยๆแต่เพิ่งเลือกครับพี่ครับน้อยๆกราบ
วันนี้มาติดตามรับชมรับฟังครับผม
จักจะชัดว่าชัดเด้อพี่น้องเด้อจักจะชัดว่าชัด
ชัด เอาสัตว์บ่สัตว์กษัตริย์เนาะครับ FC ครับ
เอาขอเอาพี่น้องเอ้ย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิติบูชา
อิติบูชา
จะมหาราชา
จะมหาราชา
พระเสนหา
สัพพะเสนหา
อะระหังสัมมา
อะระหังสัมมา
สัมพุทโธมามา
สัมพุทโธมามา
ยาตรายาปี
ยาตรายามบี
วันชัยมาลาสี
วันชัยมาลาสี
สวัสดีลาโภ
สวัสดีลาโภ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
สาธุ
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 บุญกุศลที่ข้าพเจ้ามีข้าพเจ้าสร้างเพราะว่าในชาติภพนี้ชาติภพที่แล้ว ขออุทิศให้แด่แม่บุญสูงเมื่อแม่ได้รับแล้วขอให้แม่ไปเกิดในภพภูมิชาติใหม่ที่ดีมีอาหารการกินที่อุดมสมบูรณ์มีเสื้อผ้าเครื่องประดับที่สวยงามมีที่พักอาศัยใหญ่โตและภูมิฐานสวยงามถ้าแม่เป็นทุกข์ขอให้แม่พ้นจากทุกข์ถ้าแม่มีสุขขอให้แม่สุขยิ่งขึ้นไป และขอให้แม่ มารับเอาของฝากของตอนจากพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายเอาบอกงาบอกงาคนผู้ใดมีแนวมาตอนงา สำหรับผู้คนมาท่านฮอด หาเบิ่งเด้อ เป็นสิมาอยู่ เป็นยังมาว่าท่านได้ฮอด มา กำลังเดินทาง นี่ ค่ะก็สิขอสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง
สามตัวท้าย
รางวัลที่16พฤศจิกายน2566ฝากพ่อแม่ฝากพี่ตอนน้อง พอได้ขอมาโดนมือหลายมือแล้วบ่เคยขอยาจักเทียมือนี้ขอเด้อยาเด้อขอสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง ของวันที่16เด้อยาเด้อ แต้มกิ้งยามาใส่หน้าผากนี่ละ นี่ละ ของแม่เนยของแม่เนยว่างไว้นี่ เอามาบัดนี้ เอา ไม่ใส่แล้ว
ครับผมเนาะรอติดตามรับชมรับฟังนำกัน
โอ้ยไก่ห้องเก็บเก็บอยู่ข้างในพุ่นน่ะ ไก่ผู้ใด
รอติดตามรับชมรับฟังไปด้วยกันครับผมเนาะก็คือเจเพิ่นจะขอวันนี้ สามตัว
สามตัว
งวดที่ผ่านมาก็
สามตัว
915 951เนาะ
สามตัวบนสองตัวล่างแล้วก็สิพาไปซ่อมมึงทะเบียนรถไปที่เขามาพร้อมกันมื้อนี้สองคัน เนาะ
เอาพี่น้อง
ทะเบียนรถไปเขามามื้อนี้สองคันตรงกันมีอยู่สองคัน
โอ้
เลขอะไรล่ะเลข
เลขหาหนึ่งแล้วตรงกัน
โอ้ สิออกไปแล้วนะ
ออกอีก
เฮ้ยออกอีก
ของแม่นี่เพิ่นออกคือว่ามันเพิ่นนำตัวเก่าพร้อมนั้น
โอ้
เอาโยกผมมาเบิ่งเสียงใบมุเจ้ามาทายไปตั้งแต่ออกอยู่จนเท่าเมื่อวานยังออกอยู่เมื่อวานก็แตกสามตัว
มี
มีอยู่หั่นแล้วก็ได้
โจ๊ก
319 3
เอ้าของผู้ใดล่ะนี่
ค่ะมันนี่ก็ได้ค่ะ
ไอ้เจ้ากระเป๋า คือใช่อะไร
เอาไม่เอาไม่เอา
พ่อเพิ่น
วันนี้
นี่แต่ว่าเพิ่นว่าพอไว้สิซื้อลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ต้องอยู่ข้างหลังอยู่พี่น้องเอ้ย
เพิ่นว่า
ใจเย็นๆไว้ใจเย็นๆ
เพิ่นว่า สาธุเลยพี่น้องเอ้ย
มันย่อมออกไปข้างนอก
โชคใหญ่เจ้าสิเข้ามาตัวนี้ว่าซั่นว่า วังหันซับสองเท่ามาได้นี่ว่าซั่น
เออ
โอ้ยแม่นอี
เอาไว้ฝากลอตเตอรี่เขา
บาดนี้รางวัลที่หนึ่งหารางวัลที่หนึ่งว่าซั่นว่า
ทั้งที่พี่น้องสารวัตรที่หนึ่งทั้งที่
โชคใหญ่เจ้าสิได้ว่าซั่น
เออ เอาพี่น้องเนาะรอติดตามรับชมรับฟังบรรยากาศนำกันครับผมวันนี้ขอกันสดๆเป็นวันพระพร้อมพี่น้อง
ขอกันสดๆ พระบอกมาให้
วันนี้เป็นวันพระครับเนาะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์
แป้งยาไปไหน
กดติดตามเป็นกำลังใจกับทางช่องครับผมเนาะ รอติดตามว่า เพิ่นจะให้ตัวไหน เนาะ
เขียนไว้ด้วยล่ะของเราเลยก็ได้
อีกกระป๋องนึง
เอาขึ้นนี่ เพื่อนไปบ่ได้เขียนลง เขียนอยู่บ่ ไปเขียน คือบ่มี เขียน
99913กับ1
เออบาดนี้ เอาไปไหม
สวัสดีพี่น้อง ทางช่องบรรยากาศพี่น้อง แต้มแล้วพี่น้อง
เขียนอยู่เอ้า มาแล้วมาแล้วครับพี่ครับเดี๋ยวด้วยใจเย็น
ใจเย็นๆเดี๋ยว ลุกขาก่อนพี่น้องสิได้เห็นทุกช่องทาง